Ну, самому.
ปูอัดผัดผงกะหรี่ค่ะ ปูตัวขี้เกียจแกะ ก็เลยเอาปูอัดมาทำผัดผงกะหรี่ โอ้ย อย่างแซ่บเลยพี่น้อง สูตรสาวตุ้มเองค่ะ นี่ล่ะ ใส่อันหอยแมงภู่ ใส่กุ้ง ใส่ปลาหมึกวง แต่ว่าส่วนหลายก็สิเป็นปูอัด ปูอัดผัดผงกะหรี่พี่น้อง สาวตุ้มรับประกันความอร่อย ชิมแล้ว วิธีทำไม่ได้บอก ทำเสร็จถึงเอามาโชว์ มักอ้างเนาะ มักอ้าง ยายดอก สาวตุ้มเลียนแบบเจ้าเด้ สาวตุ้มเลียนแบบยายดอกว่า โอ้ย มักอ้างเด้ มักอ้างว่าซั่น เฮ็ดได้กินก็เป็นอยู่ นี่ไง ปูอัดผัดผงกะหรี่ค่ะ มันจะต้องแซ่บแน่นอน เครื่องครบ อัดแน่น อย่างสวยอย่างงาม สีสัน ใช้ได้อยู่แม่นบ่ กินกะแซ่บเด้อพี่น้อง อย่าสิว่าสาวตุ้มย่องเจ้าของเด้อ สุกแล้วเรียบร้อย ตักเสิร์ฟใส่จานแล้วก็กินเลยเนาะพี่น้อง ปูอัดผัดผงกะหรี่จากครัวสาวตุ้มบ้านตำแย ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้อง แนวกินแลงสาวตุ้ม วันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน 2567 บ่ พ.ศ. ไทย สาวตุ้มก็จื่อบ่ได้ดอก นี่ไง เยิ้มเลยนะคะ ขอบอกเยิ้มเลย เห็นไหม ใส่ครบเครื่อง กินตั๊วบาด อ้างแล้วๆ แม่นบ่ยายดอก <laughs> ยายดอกมักอ้าง สาวตุ้มก็มักอ้างเด้อยายดอกเด้อ เอ้ย มา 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 มากินนำสาวตุ้มพี่น้อง มาตักเอา ผู้ใดอยากได้ ผู้ใดอยากกิน กินแล้วก็เลียปากแลบแลบ มา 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 มาเด้อ มาเด้อ <laughs> มาเซิญแซ่บกับสาวตุ้มเนาะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมปูผัดผงกะหรี่ที่ไม่ได้โชว์วิธีการทำ เสร็จเรียบร้อยแล้วถึงเอามาโชว์ คนมักอ้างเนาะ แม่นบ่ยายดอก เฮาสองคนมักอ้างเนาะยายดอกเนาะ <laughs> I love you ว่าซั่นยายดอกว่า สาวตุ้มก็สิบอกคือยายดอกว่า I love you คนมักอ้างเนาะ คนมักอ้าง <laughs>